เอามาครับบาดนี้เพิ่นสิไปเกี่ยวผู้ใดต่อติดตามผมไปได้บาดนี้ครับ ไอ้ขั้นนี้ของไอ้เบานิ้วครับ บาดนี้สิไปเกี่ยวผู้ใดต่อติดตามเด้อครับบาดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ ไปเลยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่แปลงหน้าเลยครับไปเลยครับ เอาไปครับไปติดชมเลยไปเลยครับ เอามาชมต่อครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวผู้ใด วันนี้มาเกี่ยวข้าวไอ้ยายน้อยครับบ้านแมด
ให้เอาออกไป รถเขาสิจอ
เกี่ยวข้าวไอ้พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ ถอยมาถอยมาจะไปใกล้รถ
แล้วจะไปแล้ว
ฮะ ใช่รถเกี่ยวเขา
ให้ไปไหน
ฮะ
ให้
ว้าครับบ่ได้ถ่ายลงเฟซ บ่ได้ถ่ายลงเฟซ ผมมีช่องทีวีของผม
โอ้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 ไปชุดพ่อแล้ว สวยไหมเนี่ยพี่ลา
แมน
คุณพ่อเขาไปเฮ็ดบุญน้ำกันนี่
<laughs> ว่า มีไม่ง่ายหนึ่งเงิน เมื่อวานเราคิดจังไดก็คิดบ่ออก
วางไหน
ทางบ้านแจงคาพุ่นเมื่อวานเรามาเจอซื่อๆพี่วัน บอกซื้อว่าลูกเขยไม่ไงหลับเราจังอ๋อตายเลยว่าสันว่า เราจะเคยจัก <laughs> มาครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวยายน้อยบ้านแมดครับ เกี่ยวข้าวในรถพ่อเจริญพัฒนาเฮียตุ้ยครับ นิว2020ครับ ครับก็อย่าลืมผู้ใดติดต่อมาซื้อรถ รับประกอบรถรับหยังรถมีหมดครับไปรถเกี่ยวข้าวรถตีดินครับ รับประกอบหมดครับ เฮียตุ้ยครับเกลี่ครับหรือว่าสิไปติดต่อหน้าส่งก็ได้ครับ ครับมื้อนี้เกี่ยวข้าวท่ามกลางบรรยากาศดีดีครับลมก็เย็นครับ แดดก็บ่ฮ้อนปานใดครับช่วง5 โมงเที่ยงเที่ยงนี่แหละครับ ตอนนี้บ่าวนิ้วกำลังขับอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ขอให้บ่เว้าหลายปานใดเด้อครับคอแห้ง เพราะว่าเว้าใส่คลิปหลายครับคอแห้งครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิไปเกี่ยวผู้ใดติดตามเด้อครับ ผมก็มีรถให้พี่น้องเบิ่งหลายอยู่ครับรถเกี่ยวข้าวก็ได้ครับพี่น้องก็ สนใจสิซื้อสิหาก็ โทรไปหาเพิ่นครับเพิ่นก็มีเบอร์โทรอยู่ครับแต่ละคนครับ แต่ส่วนมากไอ้ผู้ที่รับประกอบรถขายรถก็คือมีเฮียตุ้ยนะครับ พ.เจริญพัฒนานะครับแถว อำเภอเชียงขวัญเนี่ยครับ มีเจ้าเดียวนะครับพี่น้องครับไปซื้อไปหาไปถามเพิ่นได้ครับปรึกษาเพิ่นได้ครับ มักรถแบบใดท่อซ้ายหรือว่าท่อขวาครับรถเกี่ยวข้าว รถตีดินก็มีครับ แบบมีตู้แอร์ครับ หรือสิเอาแบบบ่มีก็ได้ครับ เพิ่นรับประกอบหมดครับเฮียตุ้ยกับเจลี่ครับ อยู่ทางนนทบุรีครับเพิ่นมาตั้งอู่อยู่นี่นะครับอยู่ไอ้บ้านปากบุ้งเนี่ยครับตำบลพระธาตุนี่นะครับ ติดกับบ้านนาทรงนี่นะครับ ลืมบอกไอ้ตัวละครับพี่น้องครับไอ้ เพิ่นมารีวิวตลอดแท้คนคือว่าทายแท้หนังเมืองอยู่นี่ครับว่าซั่นว่า โอ้ยก็บ่ได้ทายคนเนาะครับก็มาทายรถเกี่ยวข้าวครับ รีวิวรถเกี่ยวข้าว หวังว่าพี่น้องคงเห็นใจเด้อครับ พุ่นละขันจากทายให้คนให้เห็นกับพุ่นละครับ งานประเพณีพุ่นละครับ จังเบิ่งคนหลายๆครับ เกี่ยวข้าวบรรยากาศที่สวยงามครับ เอาครับบัดนี้ผมก็ที่ขอจ่ายไปก่อนเด้อครับเพราะว่ารถลงไปเกี่ยวสุดท้ายแดดฮ้อนครับ แดดกำลังเริ่มฮ้อนครับท้องฟ้าโล่งเลยครับแดดฮ้อนจัดมานี่ ผมขอจากไปก่อน ครับ อย่าลืมกดติดตามเลยกดแชร์ก็ข้ามพิสารแม่เด้อครับคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดติดตามเลยกดแชร์ก็ข้ามไปเด้อครับคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับผม